สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เมอร์สุขุมสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองซอกแคปากเซ่พี่น้อง
ลงผู้หญิงก็ผู้ชาย
มื้อนี้ซอกแคปากเซ่สิพาท่านผู้ชมมากินสมจ้าเนาะ
ผู้ชายบ่ แน่ใจ
อยู่เฮือนหมู่พี่น้องแต่ว่าเฮือนเพิ่นหน้ากับบ้านก็อยู่
แน่ใจบ่
อันเดียวกันแหละเนาะ นี่ถือว่าเหมาะสมงามขนาดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังออกเฮือนแต่ก่อนเพิ่นอยู่กับอีแม่เพิ่นเนาะวันนี้เพิ่นก็ออกเฮือนมาอยู่ อ่า ไกลๆกับโรงเรียนพี่น้อง พอดีม่วนเลยเนาะชมวิวเลยพี่น้องบรรยากาศเย็นเย็นแต่สิเป็น อยู่ข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีท้องไร่ท้องนา อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยตอนนี้ก็สิพากัน ตำส้มมักแตงใส่อ่า ข้าวปุ้นพี่น้องใส่ขนมจีนเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนี่แม่ครัวหากับสาวสมคือเก่าเนาะก็สิมีคลิป บางหากับคลิปกินขี้เหล้าก็อยู่ในแหละพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิมาตำมักแตงเนาะถ้า เอฟ ซี เก่าสักแค่ก็อาจสิเบิ่งก็อาจสิฮู้ว่าสาวสมแต่ก่อนหันอยู่กทมนำกันเคยเฮ็ดคลิปอยู่นะไปสวนอีหยังนะสวนลุมบ่สวน
สวนอืม
สวนร้อยปีเนาะเออไปสวนร้อยปีพี่น้อง
เออ
แต่ก่อน นี่ตอนนี้เพิ่นก็ฟานบักแตง นั่นก็ดังไฟเนาะดังไฟก็สิมาลวกผักนี่สักแค่ก็สิลวกผักอ่า กะหล่ำปีใส่กับผักบงนะพี่น้องเนาะ ผักสู่ได้อยู่บ้านเอิ้นผักสู่พี่น้อง เนาะผักสู่
ขึ้นจะคล้องเถอะ
นี่บัดนี้ก็
เถียงอยู่เถียงกินนั่นแหละ
มาลวกจ้าพี่น้องเนาะ
ออกมาเฮ็ดอีหยัง
นี่ก็มีแม่ม่านเพิ่นมานำเนาะสนาง
เจ้าถือสาเพิ่น
<laughs> แม่ม่านเพิ่นก็มากินสดน้ำกันพี่น้องมา
ป้าเพิ่นบอกผู้เดียวเพิ่นแบบ
ในก็สิมาลวกผักบงใส่น้ำมาตอนนี้ก็เอาซักผักบงใส่ลงไปเลยพี่น้อง
มาถือสา กินจะเองบ่ในป่า
ลวกผักบงกับลวกอ่ะ กะหล่ำปี นี่มาเลเวลเหือนหมูพี่น้อง ไปตะมวนไปคือยังนี่
อย่างเอาโคเงียวคือมึงเงียวทั้งอื่นข่อยยังเอา
เอาคืนมาคืนไหน จำเขา
นี่รีวิวเทียงหน้า ไอ้ดอยวะเถาดอยพี่น้อง หนูดอย <laughs> พอดีไปตะมวนพะเนาะ
อะไรนะเด้อแป๊บไปดีนะเด้อ
เพิ่นมีเป็ดมีไก่หลายแล้วเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่หน้าเพิ่นมาส้มวิวสวนผักไปพี่น้อง สวนผักจ้าพี่น้องสวนผักมัน อุ้ยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ให้สักแค่มาลินให้มาลินอยู่เลยเนาะแต่ว่าสักแค่เองก็บ่ค่อยมีเวลาสิได้มาลินนำเพิ่น กำลังมาสองเทื่อสามเทื่อนะเพิ่นเนาะ พุ่นน่ะสวนผักเพิ่น เพิ่นมาสวนกินพันกินหยังก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย โอ้ไปเฮ็ดคู่ผักงามขนาดเลย โอ้เฮ็ดคักเฮ็ดคัก เพิ่นลอกเป็ดลอกไก่เพิ่นไปใส่พ่อจอย มีเป็ดมีไก่หลายนะ เออถ่ายแล้วมันไปตะมวนเนาะ ลาเต้าเพื่อนนะเพียง โบใส่กรอบขึ้นเฮือนพี่น้อง สบายดีลุงป่านี่ตลก ใส่โทเทงลุงป่าเนี่ย
ปีบ่ทันหัวนะเฮ้ยปีไฟ
ตอนนี้ก็มาปาดอันนี้พี่น้อง
ปีไฟ
แล้วซ้อมเพิ่นก็มาปาดอ่ะ ขนมจีนพี่น้อง <laughs> ปาดในขนมปาดในขนมจีนลาวกับไทยพี่น้องกับปุ่นขนมจีนหั่นแหละเนาะเอออันเดียวกันซะเนาะ
เขาซื้อปังเขาซื้องอกนะโอ้ตายแล้ว
อีหยังเนาะขับปุ่นขนมจีนวะอ่ะ เออเจ้าสันแหละพี่น้องเอ้ยเอิ้นเจ้าสันแหละขับปุ่นขนมจีนหั่นแหละทั้งสองอย่างทั้งลาวทั้งไทย
เห็นบ่
มันเสียตัวแยม
นี่หลังจากพักซุกเลยพี่น้องเจ้าแค่ก็สิเอาขับปุ่นแตะวาที่ข้าวหายนี่เขาใส่ตู้เย็นนะมันแข็งๆก็เลยเอาใส่ลงไปพี่น้อง
อย่าได้กักเด้อ
ลวกให้มันอ่อนมันนิ่ม
ขันจอมมาไปขึ้นนึง
มาถึงขั้นตอนตอนนี้บ่ได้ตำเด้อพี่น้องเบิ่งโคก เบิ่งโคกพี่น้อง <laughs> โคกหน่อยหลายเนาะ อาตำข้ากระซ้ำนี่ นี่ก็สิมาปองใส่ปิ้งนัวกันเลยพี่น้องปรุงกับว่าปองอ้าวบัดนี้ ตามด้วยหยังบัดนี้
มันในเมื่อทุกอย่างกับมา
ตามด้วยน้ำตาลจ้า
นั่งอยู่เพิ่นนั่งถา
ปาดมือได้เฮ้ย อ้าว
มาพ่อได้มีโมปะ
จุดจวดน้ำกันเลยพักเขาก็ยังลวกอยู่นะพี่น้อง
เออกินหลอดกินหลอดยากินหลอดเอามาเพียงซะ
แม่นหัวใจนี่ขึ้นเมื่ออยู่นำพญามอมอบุญเอาหรอกมันก็พ่อไหลมากขนาดนั้น
อ่าใส่มะนาวกันเลยพี่น้อง อืมมะนาวคือหนามร้ายขนาดเนาะ นะ
เมื่ออยู่ในอีแม่ยังคือถอดต้องคนเดียวนะ
อืม หอมขนาดเลย
ทำมาก็แม่กินข้าวแล้วก็สองพันเนาะเอานอน
เซฟเฮานี่รับรองว่าแซ่บแน่นอนพี่น้องโอ้ย
ไม่ไหวนะลูกหลานไหวนะคะ
เมื่อหาก็แม่นขี้เหลามันแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเต็มกระซ้ำก็แม่นหมด
เรือก็ไหม
เซฟเพิ่นเฮ็ดคักเด้พี่น้อง
ไม่เนาะกินถึงแล้ว หนาขนาดนั้นเนาะ
ตอนนี้ก็ใส่ข้าวปุ้นไปพี่น้อง
มันอยู่เพื่อนไทยเฮ้ย อืมอีอี
นี่จ้า
อีอันไหนเราอีแค่บอกลงหรือบอก
บ่
มาเดือนสามพอเจอเดือน
พร้อมว่ากินแล้วพูดไหนกินแล้ว
นี่กินหลอดกินหลอดกินหลอด
<laughs> กินแล้วสาวร้อนกินแล้ว อันนี้ก็ผักตักใส่เลยพี่น้องนี่ได้ละอ้าวกิน
ปรุงแต้ม ไม่แม่ปล่อยให้อายนิดนึงเออ
อืม อืมจวดๆพี่น้องบักแตงฮักกะซีซุกในจักหน่อยเนาะ
อืมอร่อย เอาหรอ
ก็พอดีแสบแล้วมันอ่อนๆเน่มๆ
อืมแกงกับหวานหวาน เหมือนจุกุมาเป็นเดินละ
โอ้คนตำใส่มีหันแสบแห้งเนาะสาวๆมันนวลเนาะมันหอมมีเลย
อืมเมื่อเลย
โอ้หลายแท้เจ๊สิกินเมิดพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องมาสุขุ
เออ
เมื่อแรงมันลูกมันกินข้าวแรง
สุคนนะว่ามันสิเป็นฝั่งลาวต่างประเทศพี่น้องอยู่ลาวอยู่ไทย
แล้วแรกมันเราเลย
อืมพี่น้อง จะได้สิค่อนได้บัดนี้เออ
ปลาแดกก็ต้องใส่
อ่ะมันเลยเขาขาดเมื่อเอาอยู่หวานนี่แม่ว่าให้เมื่อเอาทั้งสาร
ปลาแดก มาตอนนี้ก็ ใส่ปลาแดกกันเลยพี่น้อง
ไปแดกขวดนั้นได้เนาะ
อืม
อืม
อืมคักแล้วเว้ยมันหอม
มันปลาแดกตอนมันกินบ่แซ่บคือป้ลาแดกปลาซิวนะ
โอ ผู้เย็บก็เย็บน้ำ
อืม
ใส่ปลาแดกปลาแดกตอนใหญ่พี่น้อง
ปลาแดกปลาซิวมันขุ่น
พวกเขาน้ำโน่อ่ะ
ปลาแดกตอนนี้มันมีแต่ใช้ซื่อ
โอ้ปลาแดกตอนใหญ่
อืม
คักคักคักย้ำออกนะกุ้ง
มื้อแรกที่เมื่อเอาปลาแดก
เอาละยานเข้มเข้ามา
นี่หว่า
อืมพี่น้อง สาวจะบ่ได้เนาะอ๋อคนจะบ่ได้บ่ใส่จองแล้วพี่น้องลำบาก <laughs> บ่งก็บ่ต้องใส่
มันบ่ขมเนี่ยเนี่ยปลาแดกมันใสเนาะ
<laughs> โอ้ขนาดเลยเออ ปลาแดกกับปลาแดกตอนใหญ่เนาะ
มันปลาแดกอืม
อย่าอย่าใส่จังสันติโลก
ปลาซิวมันขมมันสีดำเนาะ
อืม ให้แต่คนกินแล้วให้ยังกินนี่หลายเด้อเด้อนี่
อืมเนาะสบายนะ จำจานให้หมู
<laughs> จะมาสิกินมัดนี่เออ
จำจานให้หมูเนาะ
อืม บ่คันขี้หลามันกินได้หลายเนาะวันนี้มันกินคือจังอิ่มอะ
จังเหมือนมันบ่มี
ตอนนี้ก็มาซีมก่อนพี่น้อง
เราแล้ว
โอ้ได้ปลาแดกอันนี้แซ่บคักพี่น้อง ปลาแดกอ่ะขวด
โมเมนแนวกินโลกละ
โอ้เพิ่นสิกินอ้าติ
เอาจริงๆนะ
เพิ่นกินนะหาหน่วยน่ะ ปลาอ้วนหายไปเนี่ยเพิ่นกิน ต่างกันเนาะ
ลุงดำมา
อืมพี่น้องใส่บังเครือเทศสีสันเข้าไปน่ากินขนาดเลย
หลังห้องคำ
อันเนาะพ่อแหละเนาะ
อืมอาดแปลกว่ะ
มันพวกมาตะบุญเด้
บุญไม่ใช่ใช่ป่ะ
เอาซีมซีมเบิ่ง
บุญอยู่วัด
บ้าน
สิเป็นแนวใดบัดนี้
ลุงจอย
เป็นแนวใด แซ่บไป
แซ่บๆอืม
โอ้ยแซ่บพี่น้องไปตาเมิดอยู่บ่
ใช้ถ้วยนะพี่เวนถ้วยต้นนั้นก็ได้นะ
จวดมามามาพี่น้องมาสุขุสุขคน
ยังเอาถ้วยมาให้สาวนะแม่หลงเอาสองใบเด้อ
ตอนนี้ก็แดดเนี่ยตาจักหน่อย นี่คนกินกันห้อยนางเต้พะจอย โบคือได้ไหน
โอ้ ใส่ไม่โทรผลยาจังสันนี่ก็ละ
ใส่ไม่ถูก
เฮ็ดหยัง
เดินเขาจะกินสองค่ะ
แซ่บปะล่ะโอ้พอดีพลจานพลจานใส่ไปกับกินจุ่มแล้วนะเอาไปมา
นี่นะเอาคนมานั่งอยู่ในเนี่ย
กินหมูกระทะกันพี่น้องหมูกระทะเส้นออกมา
พักมันสีจังสีแสบแล้วเนาะไปเสียสวนกินเนาะ
โหนะบาส ตำขับปูนใส่บักแตงเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆ
ใช่ปะ
ไม่ต้องหา
กินได้หมดได้
ของปอดไปนะ
กินได้หมดได้ของใจเหรอ
สักละ
อืม
ภาษาอะไรเนี่ย มาได้แม่ให้เบิ่งข้าวสับเด้อ
มา
จักบอกคือยังไง
อืมกิน
เอาแม่ให้เบิ่งข้าวสับนี่เดี๋ยวมันอัดคลิปอยู่นี่มึงไม่เอาออกก็ติ ออกจากคลิปก่อนติดอก มาเบิ่งสวนผักพี่น้องพูดนะ เพิ่นปลูกผักปลูกมีเพิ่น มีครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นผักอ่ะ กาบเนาะผักหอมบัว ผักหอมป่น
เหยียบพักได้นะ
โอ้อันนี้บิอันนี้เพิ่นอย่าขาป้ายหรอกอย่าขาป้ายอู้
จอยกินเด้อพอจอยเฮ็ดเวียก
จะได้งามแท้
นี่มาแต่งในยังไงหมาจะ
ๆอย่าไปตาสะอ่อนเท่าไหน อืม